ชานะครับผมพี่มอสมาจากไหนฮะ
อ่า อ่อนนุชครับ
อ๋อนุชโอเคพี่จับรางวัลเลย เอาว่าได้ไปโดนนะ
ครับ
ตำนานแฟนคลับนะครับผม
ตำนานป่ะ
พี่มาจากไหนครับ
มาจากเพชรเกษมครับผมทีมงานเพชรเกษม
โอเคครับผม หายไปนานนะพี่
นาน
โอเคครับ
เอาไหม
ได้อะไรมาดูกล้องมาดูใกล้ๆเร็ว โอเคครับผมวันนี้ วันนี้เราก็ได้สปอนเซอร์มาจากดีแคทลอนบางใหญ่นะครับผมมีคนมาเยอะด้วยนะครับผมวันนี้ พอดีพี่เหมดีแคทลอนนะครับเขาก็ให้ของอุปกรณ์มวยมานะครับผมซึ่งผมก็มีเยอะเต็มบ้านอยู่แล้วนะก็ไม่รู้ว่า จะเอาไปทำอะไรนะวันนี้ผมก็เลยเอามาแจกมาจับมาให้พวกเพื่อนๆพี่ๆเขามาเล่นเกมนะครับผมจับฉลากกันว่าจะได้อะไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเล่นจับฉลากเลยนะครับอ่า ใครคนแรก ใครคนแรกครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราวันนี้ก่อนวันนี้ก่อนเร็ว ใครจับคนแรกมาเร็ว อาจจะมีลุ้นนะครับผมไปของรางวัลใหญ่อย่ามองให้ เปิดมาชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อ ริวมาไหน ปากเกร็ดโอเค อย่าผวนนะกูเด็กเป็ดนะเว้ย รีแลกบอลนะครับผมอ่าอันนี้นะครับ ได้อะไรนะ
รีเฟกบอล
รีเฟกเอออ่านผิด โอเค อันนี้ถ้าใครดูมวยนะ โรมาเชนโก้ชอบเล่นนะครับผมเอาไว้ติดหน้าผากแล้วก็ต่อย
จัดเลย
โอเค เล่นไปนะ โอเคครับผมนี่ก็ริวก็ได้ไปนะครับ อ่าอาจารย์ผมเองครับผมคนได้ทีนึง ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับเอา จับมา เดี๋ยวก่อนพี่ต่อพี่ต่อมาไหน ทีมงานแฟนคลับนะโอเคจับมาอันเดียวอันเดียวนะ ชอบล้วงกับเราอ่ะชอบล้วงนะ ห้าพันมือ อ่ะ เอาไปครับผ้าดิบพันมือนะครับผม โอเคโอ้โหได้ของได้ของดีด้วยนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับพี่ พี่ชื่ออะไรครับผมพี่มอสวันนี้ก้านคอไปดอกนะครับเต็มเต็มเลยพี่เขาเป็นนักมวยวันนี้มาให้วิชานะครับผมพี่มอสมาจากไหนฮะ
อ่า อ่อนนุชครับ
อ๋อนุชโอเคพี่จับรางวัลเลย ขอได้ไปโดนนะพี่ ฟันยางครับผมโอเคฟันยางดีครับนะครับโอเคพี่เขาได้ฟันยางไปครับผมวันนี้ ของดีมากนี่ครับไอ้ฟันยางสองร้อยกว่าบาทเลยนะครับผม พี่หมูอวกาศนะครับผม
ครับ
ตำนานแฟนคลับนะครับผม
ตำนานป่ะ
พี่มาจากไหนครับ
มาจากเพชรเกษมครับผมทีมงานเพชรเกษม
โอเคครับผม หายไปนานนะพี่
นาน
โอเคครับ
เอาไหม
โอเคอ่ะอ่ะ ได้อะไรครับลุ้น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 
บันไดลิง
มันได้ เอาไป
เอาเอาเลยครับได้ครับ
อันนี้ก็ไอ้นี่พี่ไป
เป็นเป็นในนี่เป็น
ซ้อมสากลนะครับผมสเต็ปขาสเต็ปขา
อ่า เก็บขาเข้าทางพอดีเลยครับผม
โอเคขอบคุณครับพี่อ่า ชื่ออะไรครับ ฮะ ขนุนปักมี่ครับผม เป็นมาจากไหนครับ
พระรามห้าครับ
พระรามห้านะครับโอเคขอให้ได้ชิ้นใหญ่นะครับผม
หนวดยาวครับ
เฮ้ยเราว่าจะออกแล้วชิ้นหนึ่งครับ มาครั้งแรกเปล่า พวกมึงมาทุกรอบไม่ได้บอกเลย เฮ้ยมึงถ่ายรอบๆดูดูดูไอ้พวกพวกมาทุกวันนะครับไอ้พวกมาบ่อยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับมาแล้วหันมานี่ครับหันมานี่ครับตากล้อง มาครั้งแรกใช่ไหม
ครับผมครั้งแรกครับ
ได้นวมนะครับผมโชคดีมากครับผมโอเคครับผม อ่ารีบจับนะครับรางวัลใหญ่เหลืออีกก็มีอยู่นะดู เอ็ม เอ เอสการ์ด ชื่ออะไร เต้มาไหน บางใหญ่จับไปยังยังใช่ไหม ฮะจับไปแล้วเหรอจำไม่ได้วะเนี่ยไปไปไปนั่งไปนั่ง อันนี้ เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เยอะคนรักแมว
เออแล้วแล้วแต่ไม่รักคนนะ
คนรักแมวแต่ไม่รักคนนะครับผมไปไหนครับ โอเคขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผม จัดมา
เก่งมวยเก่งมวย
ไอ้เก่งมวยกูขอแรกเลย
ห้าพันมือ
ห้าพันมือ
ไอ้กูได้เก่งมวยวะ
เอ๊ะกา อันนี้คือแพงที่สุดของวันนี้นะครับ โดนเนี่ยแหละครับเป็นผลผลบุญของการโดนด่าเยอะนะครับ โดนด่าทุกคลิปนะครับผม โอเคก็ถือวันนี้แบบเป็นรางวัลปลอบใจเขาเลยนะฮะโอเคครับเอสการ์ดนะครับผมปรบมือ โดนด่าเยอะครับผมทำให้คนนี้คนเดียวยอดยอดไลค์ยอดไลค์เพจขึ้นมาสามหมื่นอ่ะคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวใส่ใส่แทนหมวกกันน็อกเลยครับ
ได้โอ้โห อ่าต่อไปใครครับ
โอ้ไม่ไม่
ดาต้านะครับผมอ่ามาจับรางวัลครับ ได้อะไรมาดูกล้องมาดูใกล้ๆเร็ว กระจับ Mister Fight นะครับผมอันนี้ได้กระจับของผมนะครับผมผมใช้มาสองปีแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับ กระจับ Mister Fight นะครับผม ของดีครับผมอันนี้ผมขลังมากเลยใช้มาสองสามปีแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรางวัลอันนี้แม่งยิ่งกว่านมด้วย
ศักดิ์สิทธิ์เก่งเลย
ศักดิ์สิทธิ์นะใช้แล้วเก่งอย่าเอาไปดมด้วยกูรู้ว่ามึงจะแอบเอาไปดม โอเคนะเข้าใจใช่ไหมโอเคได้ไปครับกระจับ Mister Fight ครับผม
เราทำอะไรกันแล้วชีวิต
ชื่อนัทครับ
ชื่อนัทนะครับมาไหน
มาจากบางบัวทองครับ
บางบัวทองโอเคขอให้ได้ขอให้โดนนะ
ไปกันสามคนกับเมียเนี่ย
ได้อะไรให้กล้องดูบ้าง
ยางรถ
ยางรถนะครับผมมาดูของรางวัล
เอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไรอ่ะพี่
มึงเคยไปดูในค่ายมวยเปล่ามานี่มานี่มานี่มาดูมาดู นี่ของรางวัลนะครับ
เอาเนี่ย
พี่หมูไปให้น้องดูหน่อยได้ไงยางรถยนต์น่ะมันถามว่าไปทำอะไร
เอาไปโดดครับ
เออ
โดดไปเรื่อย
เฮ้ยของดีของดี
นี่ของดีนะเนี่ยพูดไปเล่นไป
เออไม่ใช่ถูกนะไม่ใช่ถูก
ไม่ได้ถูกนะ ไปหาเลยกูใส่ใส่
มาไง
อ่า
มามอไซค์ใช่ไหม
ได้
เอาของเอาของตัวไป
เอามอบมอบมอบ
เฮ้ยไม่ใช่
โอเคมอบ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 
ไม่ เอามอไซค์มาก็ใส่มอไซค์มอไซค์ไปเลยดิ
มอบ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 
รับมอบรับมอบรับมอบ
แต่ครั้งนี้ดูทำไมเนี่ย
มอบไปรับมอบ
รางวัลใหญ่ของแท้
รางวัลใหญ่สุดของวันนี้นะ วันนี้ก็ขอบคุณสถานที่ดีคาตลอนบางใหญ่มากครับผมแล้วก็ที่ให้สปอนเซอร์มาจัดรางวัลวันนี้นะครับ ยังไงก็ ใครว่างก็มาซ้อมกันผมจะซ้อมกันทุกวันพฤหัสนะครับผม เนี่ย เข้ามาเลยครับผมเล่นได้ทุกอย่างมวยไทยสากลเรามีให้เล่นหมดนะครับโอเคยังไงก็ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากพวก พี่ๆน้องๆด้วยนะครับใครจะมาซ้อมมาได้ ทักในเพจมานะครับผมโอเคแล้วเจอกันแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายเอาตบมือเลยตบมือแล้ว ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป ไอ้นัท ได้รางวัลใหญ่เหรอเราอะ
ครับผม
ได้อะไรไป
ยางรถยนต์ครับ
อย่างรถยนต์ใช่ปะ มึงเอาไปยังไงเนี่ยเข็นไปถึงบ้านเลยเหรอ
ขึ้นมอไซค์พี่
เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์ใช่ปะโอ้แม่งใจแม่งได้ว่ะเนี่ย รางวัลใหญ่ด้วย <laughs> เอาเข็นไปเข็นไป เออ ได้รางวัลใหญ่ครับผม โอเคโชคดีโชคดีโชคดี